อืม สัตว์ย่างกินข้างขวาน
เหนื่อยไหม กลับมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยไหนสามสิบนาทียัง ต้องย้ายหมายแล้วครับทุกคน ไปหาปลา อังจ้อดีกว่านะกับปลาอินทรีดีกว่านะ หมดแน่นอนกุ้งวันนี้หน้าไม่พอ
ขนาดหมายนี้ก็โอ้ยโอ้ยใหญ่
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ คือเหยื่อถึงพื้นแล้วมันจับเลยนะครับ เร็วมาก เก๋าดอกแดงอยู่แล้ว กุ้งยังอยู่กุ้งยังอยู่ ขอบคุณที่เอากุ้งมาคืน
อ้าวมันก็ลงถึงกินเลย น่าจริงลงถึงกินเลยถึงยักยักไม่ได้กันนี่
อืม ข้างล่างมันมีทั้งเก๋าข้างปลาเอ่อ
ปลาหลากหลายอ่ะ
อืมปลาหลากหลายนะกุ้งเป็นกุ้งตายคือกินหมดนะครับทุกคน ขนาดตาเบ็ดเปล่ายังกินนะไอปลาหางแข็ง เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเอาไม่อยู่ อืม คือแบบ
ยัง ดุนะ
สุดคำบรรยาย <laughs> กินดุมากๆ
ลากกลับบ่อยเอาไปยัด ไม่รู้กันลองดูหน่อย
หืม โตกว่า
บอกเลยว่าขี้เกียจ
โตขี้เกียจโกดแล้ว ใครโทรมาหรอ ฮัลโหลว่า หืม ไงโควิดเหรอ เออเวรแล้วมันอะไรแล้ว อืมเออ เออบรรลัยแล้ว บรรลัยแล้ว <laughs> เออโอเคตกปลาก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบตกปลาก่อน
เอ้ยแฟนไปดูอีก
แฟนซื้อที่ตรวจครรภ์มาตรวจบอกขึ้น ขีดที่สองขึ้นจางๆ
อ่า
เวรแล้ว
ว่าโควิดตกใจหมด
บรรลัยแล้วบรรลัยแล้วไม่ได้ตกปลาเลย
<laughs> นึกว่าอะไรพี่นึกว่าโควิด ร้อนเลย แต่เป็นแฟนกันเป็นโควิดนี่พี่ร้อนเลยนะ
อืมไม่ไม่มันมันมันอาเจียนมันกินข้าวไม่ได้มันอาเจียนอ่ะมันจะอ้วกจะอ้วกอ่ะมันเออไปซื้อที่ตรวจครรภ์มา ไม่เอาไม่เอาไม่พูดไม่พูด ไว้ก่อนเดี๋ยวไม่ได้ตกปลาเดี๋ยว
ได้ ตกได้แต่เพื่อนพี่ตกอยู่ คนจะลูกเกิดเลย
อืมไอ้บ้านบ้านมันถือไง
อ๋อ
บ้านมันถือ น่าจะได้ตกพอตกปลายาวอืมโหยาวดิโหตกปลายาวเลยเหรอเดี๋ยว
ถึง ถึงยามพอดีกันนี่
อย่าอย่าอย่าพึ่ง
อย่าเพิ่งรีบอ่ะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งยังไม่รีบยังไม่รีบอย่าพึ่งมากำลังตกปลามันอยู่ <laughs> ตอนนี้ตอนนี้กำลังไปซื้อไอ้ชุดที่สองมาตรวจอีก อ่ะ
ถ้าตรวจให้แม่นอ่ะเขาบอกว่าตรวจตอนเช้านะฉี่แรกกัน
อืม
ฉี่ออกไปก่อนนิดนึงแล้วไปแล้วก็
ไม่เอาไม่เอาอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ภาษายังไม่เอาที ไปแอบซื้อซื้อที่ตรวจครรภ์ตั้งแต่ตอนไหน
หยบหยบเนาะ
อืม
หยบไปรู้
ไม่ใช่ว่าทริปนี้เป็นทริปสุดท้ายนะ
ก็ไม่ได้ ปิดคลิปเลยเอาแต่อย่างน้อยได้ออกตกแล้ว
<laughs>
เลย
ไม่เอาไม่เอายังไม่ได้ปลาเกมเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอะไรอะไร
อืมอุ้ยสู้ดีมากตัวนี้ ข้างปานเนี่ยแบบสู้ดีมาก เออไม่ใช่ข้างปาน
อ๋อ ไอ้ ปลา
อืม หืมข้างปานทั้งนั้นเลย อืมข้างปานทั้งนั้นเลยเขาไปไหนหมดแล้ว
ไม่เจอหลุมมัน
ข้างปานทั้งนั้นเลย ข้างปลามันจะกินบน แบบเวลาเรายกขึ้นมาข้างบนเนี่ยมันจะกินช่วงช่วงขึ้นมาจากน้ำ อ๋อเหยื่อตก ไม่ใช่
ลองดูนะเดี๋ยวพี่ตกขึ้นมาจะเป็นก้างปลาไหม
ไม่ข้างปลาจะส่งด้วยเหรอ ไม่ทันใจเลย <laughs> ตกตัวเดียวไม่ทันใจแล้วตอนนี้
กันใจนะดีตัวดีตัว
อืม คือแบบ คือมันมันลงมันลงกินลงกินอ่ะคือแบบมันกินเร็วอ่ะกินกินกินต่อไม้ต่อไม้อย่างเงี้ยมันแบบรู้สึกมันไม่ทันใจเนาะ
โอ้ย เออ
แข็งแล้ว โอ้โหเอาให้เต็มเอาให้เต็ม
เรื่องตัด
ทำแข็งชัวร์อย่างเงี้ย
อืม
โอ้โหเป็นพวงเลย
เราพักลาเลย
เออสารพัดปลาเลยครับโอ้โหเยอะมาก <laughs> เกือบเต็มขาตาเดียวเอ้าตัวใหญ่หลุด
เอ้า เลือกเอาตัว เลือกเอาตัวใหญ่ๆพอเล็กๆ
อืม
อืม ได้กันมีแต่ข้างไป
ข้างปาน มีแต่ข้างปานเนาะ
ไม่งั้นก็ปล่อยลงเลย
ไม่ได้เอาข้างปานก่อนก็ได้ ข้างปานก็อร่อยข้างปานนะฟังจ้องก็ปลาเดียวกันนะนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
คล้ายๆ
อืมนะคล้ายเหมือนกัน
อะไรวะ
<laughs> ลงไม่ถึงพื้นจริง อืมเออข้างปานก็กินนี่ เบอร์อะไรของพี่ใช้เบอร์อะไร
เออสิบ
สิบเหรอ
สิบสองก็ สิบสองจะดีกว่าเพราะว่าไอ้คู่มันใหญ่กว่า โอ้ย ดูยังดีนะ เหลือกล้อง
ข้างปาน
เต็มหมับ ปลาจริง
ลงก็กินเลยเหรอ
หายปลานี่
อ๋อ
เก็บให้
สิบล่าไหมเนี่ยสู้ดีมาก โอ้
ก็เลย
กินดุก็เบื่อ กินไม่ดุก็เบื่อ
อันกุ้งตายเลย
กุ้งเป็นหมดเลย
เออเจอกุ้งกุ้ง เลยกุ้งตายวะ
เออ เออมันไม่มีกุ้งตายอ่ะตอนนี้ กินดีเกินกินดีเกินไปเลย นี่ถ้ากลางคืนมาฉายไฟนะหน้าตกหน้าสุดๆเลยนะผมว่า เอาไฟมาเปิดกลางคืนนะเหมือนเหมือนเรือเหมือนเราออกเรือใหญ่อะแล้วก็ล่อปลามาอยู่กองเดียวกันแล้วก็ตก ถ้าจะมันมากเลย
นี่ขนาดไม่รอดนะ ขี้เกียจ
อืมนี่ขนาดขนาดเป็นกลางวันยังกินดุขนาดนี้ถ้าเป็นกลางคืนนี่คือแบบลงโดนลงโดนแน่นอน น้ำปาน ไม่รอให้มันเต็มเต็มอ่ะพี่ค่อยยกขึ้นมา
เดี๋ยวนะ กลับมาแล้ว
ช่างปานช่างปาน
เข้ามาในนี้เลยอ่ะ
อืมเป็นมันไซส์ไซส์เดียวกันหมดเลยนะ
เออ
อืมเป็นข้างปานมันไซส์เดียวกันหมดเลยไซส์นี้หมดเลยนะครับ
กันลงกันไมโครดูดิ
ไมโครเหรอ
เออ
ไมโครไม่ได้พามาเลย
มันไม่ยังไงอ่ะลองไมโครดูก่อนแต่ว่าจับจ้าเปลือง
อืม
ถ้าไมโครก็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  รู้เรื่องเลย
ไม่ ขี้เกียจต่อแล้ว ตกแบบนี้
เรือ
อืมใช่ไหมข้าง
เครื่องปลาปอง
เออข้างปลาทั้งนั้นเลยท
ที่เจ็บไปก้าง
เอ้าอยู่ อืมยังอยู่ เอ้า
อุ้ย
กิน
อุ้ยยากขาดรุด
อ่า
อะไรวะ
อะไรวะทำไมมันกินดีอย่างนี้
อ้าวหลุดหมดแล้ว เออ
เออเนี่ยมันตัวหนึ่ง
เดี๋ยวพี่ลองเปลี่ยนเป็นไมโครดีกว่า ลองดูหน่อยไม่ไหว กินอย่างนี้ไม่ไหวเลย ไปเลย
ขี้เกียจปลดแล้วนี่ถ้ากินอย่างนี้ กินดุ
ยอมเหรอ
ยอม ปลากินดีไม่ชอบ
หนีหนีหนีรอบนี้หนี
<laughs> กุ้งใหญ่มากนะได้ตัวนิดเดียว
อยู่
โอ้ย โอ้โห
อุ้ยขึ้นไหม เข้าโกงไปซะแล้
โอ้ย
ว เอาไม่รอดใช่ไหมจังหวะมันดึงไง
อืม
ลองดูลองโยกโยกดูเดี๋ยวเผื่อมันออกนะ
สายหน้าเป็นรอยหมดแล้วเมื่อกี้คือจะต่อใหม่แล้วไงแต่ไม่ได้ต่อ
ขึ้นเนี่ย
อืมกลัวสายหน้ามัน
เอาปล่อยสายปล่อยสายไปดู ปล่อยสายออกมา
สายหน้ามันขาดแน่ๆเพราะว่าสายมันเป็นรอยหมดแล้ว สายหน้ายี่สิบปอนด์เข้าหินอย่างนี้ไม่น่ารอดไม่รอด เก่าอะไรตัวนี้
ไอ้นี่โก้งดันนี้ ไอ้
ออกมา
ไม่ออกเลย
ออกมา
จะไม่ออก ออกไม่ออก ยอมไหมล่ะยอม
ออกมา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 
เลยแต่ว่าถ้ามันถ้ามันกล้องแล้วมันไม่ยอมออกนะจ๊ะ
อืม ออกมา
ไม่ไม่ไม่ออกเลย แสดงว่าแสดงว่าของยังมีอยู่
อืม โอ้ ออก
มา
มา
เร็วนี้
ดู ชอบไอ้คัน action คันตัวนี้ action มันสวยมากแบบ โตลิฟดีมากคันนี้ มันงอมันงอถึงโคนเลยคนนี้ชอบมากคันนี้ แต่เสียดายไกด์มันเป็นไกด์ธรรมดา
ต้องไปลื้อเลย
อืม เดี๋ยวค่อยซื้อซื้อคันใหม่แล้วไปทำเป็นไกด์ฟูจิ ให้เขาบิ้ว
นี่มันอยู่เป็นเหลี่ยมจริงอ่ะ
อืม เวลาข้างนอกก็อร่อย น้ำก็ไม่ได้ลึกอะไรนี่ขึ้นมาลิ้นจุกปาก
ขึ้นเร็วเลยนะวะ
อืม
ไหนอ่ะเขากันเขาหายไปไหนหมดแล้ว
เก่าตัวเมื่อกี้ไงเขารู้ไปแล้ว
ไม่มีสักคำว่า
อืมเดี๋ยวแต่ถ้าตกไม้นายเจออย่างนี้คือมันมากเลยนะ
อืมตามดอกวงวางไง
อืม ถ้าเป็นหมายนายไซส์นี้นี่คือแบบเฮเลยอ่ะ
หรือว่าไซส์เนี้ยกินอร่อยนะพูดถึงกัน
อืม เฮ้ยโอ้ขึ้นมาโดน หางแข็ง ชอบจริงตะเบ็ดเปล่านะตอนนี้
ได้อะไร กองกอง
หางแข็งแล้วอ่ะ
สบาย
อืม เนี่ยถ้าน้ำตื้นกว่านี้นะตกมันมาก อันนี้ลึกมันลงช้านะ มันกินเร็วพอมันกินเร็วแล้วรู้สึกว่าตะกั่วมันลงช้า เฮ้ยอะไร กุ้งหมดแน่นอนวัน เปียกมาแล้วเนี่ย เปียกหมดแล้ว
เรียกมันนั่นเลย
อืม
ฮะหางเก่งกันแล้ว
อุ้ยหางแข็งใหญ่ โอ้โหมันชอบจริงๆนะตะเบ็ดเปล่าอะ
เออ ก็มันก่อนพี่โซกับเบอร์สิบสี่อ่ะ พี่เลย ดูทางกิงเบอร์สิบสี่ น่าจะเวลเวลมั้ง
อืมมันแวว มันอยู่เป็นฝูงใหญ่เลยเหรอวะช่างฟานนะ มันลงกินลงกินเนี่ย ก็กินดีมากอ่ะ เอ้า
จะกล้าปลาเลยถูกกันเลย
เออ หักครึ่งไปเลย
เดี๋ยวไปดูอื่นมั้งเหนื่อยนี่
อืม อยากได้อังจ้อนะทุกคน อังจ้ออังเกย
เยอะเยอะหลายลำมาก
ก็คงอาดกันอ่ะแบบเก็บเก็บกดกดกันมานานแล้วมาปลดปล่อยกันแล้วนะ ลมมันเข้า
ไม่เลย
เอ้าเอ้าอะไรวะ เอ้า ตกกันเหนื่อยเหรอไซส์อย่างเดียว
ตกกันเหนื่อยไหมวะ
เออ
น่าเหนื่อย
ใส่เครื่องกินข้างขวาน
เหนื่อยไหม เข้ามาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยไหนสามสิบนาทียัง ต้องย้ายหมายแล้วครับทุกคน ไปหาปลา อังจ้อดีกว่านะกับปลาอินทรีดีกว่านะ
โกโก้ปากโกโก้
อืม หมายนี้ เลี้ยงไว้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวออกไปข้างนอกถ้าไม่มีเดี๋ยวค่อยเข้ามาตกใหม่ตรงนี้ เราออกไปหาปลาเกมกันก่อน ตกให้พอหอมปากหอมคอแล้ว วันนี้อยากโดนช่อนเลกับอินทรีวันนี้
โอ้ยกัด
อุ้ยเราใหญ่เหรอ
ไม่รู้ ใหญ่อยู่
อืม อืม
อืมเขาแล้ว
ใหญ่ไหมโอ้ใหญ่ โอ้ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
อ่ะคนละคนตัวบอย
ไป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 ดีกว่าไปไป
เออมันนี่ตายแล้วเดี๋ยวรอขอรถขอรถตี
โอ้โหปิดฉากด้วยเก่า
ยอมยอมยอมอันนี้ยอมเลย
กินดุมาก กินดุจนยอมนะครับมีที่ไหนนะครับ <laughs> มีแต่คนชอบนะครับกินดุ โอเคไปไปหาไปเกมกัน